สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง Enjoy Lifestyle in Denmark เด้อจ้าเด้อ เลิกงาน โอ้ย แสงย้อนแสงนี่เด้อจ้าเด้อจ้า เลิกงานแล้วพามาย่างกันซื้อขนมปังมาให้นกจ้า เบิ่งแหน่ ต้นไม้เขาเจ้าเฮ็ดงามๆ จ้ะ เพิ่นเด็กน้อย เด็กน้อยนี่ ชิงช้า แม่เขาเจ้า โอ้ย น้อยๆ น้อยๆ แม่เพิ่นพากันเลิกเรียนไปรับมาย่าง โอ้ย กล้องจอยคือมัวแต่ แค่นี้ก่อนเด้อจ้า จะเซ็ตกล้องจักบาทกัน ไคแน่เนาะจ้ะ ชัดกว่าเก่าอยู่ ว่าสิพามาย่างเล่น ซื้อขนมปังปอนมาฝากเป็ดจ้ะ สิพาไปเบิ่งเป็ดเนาะจ้ะเนาะ ห่านก็มีจ้ะ ไปไปไป สิพาไปเบิ่งจ้ะ พุ้นน่ะ สับหลาบอยู่พุ้น เห็นบ่จ้ะพ่อแม่พี่น้อง ห่าน พุ้น สับหลาบอยู่พุ้น ทั้งเป็ดทั้งห่านเด้อ บัดนี้เด้อ พุ้นจ้ะ พากันกินหญ้า พุ้นน่ะ เห็นบ่ พุ้น พุ้นนก <coughs> เห็นบ่จ้า เห็นบ่ พุ้นน่ะ เพิ่นว่าจะเอาแนวกินมาให้ เพิ่นพากันย่างมาเอา มาแล้ว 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 มื้อนี้คนสวยใจดีซื้อขนมปังมาฝาก เห็นบ่ เห็นบ่จ้า พุ้น <laughs> เพิ่นย่างมา เพิ่นคิดว่าสิได้กินหยังนำคน เห็นบ่ เพิ่นกาบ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  เพิ่น มาพี้ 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 มาพี้เร็วๆ มา มา พุ้นน่ะ เห็นบ่จ้า พุ้น เพิ่นพากันนอนสับหลาบอยู่พุ้น มาเด้อ มาเด้อ ผู้ใดอยากกินขนมปังมาเด้อ เห็นบ่จ้า พุ้นน่ะนอนสับหลาบอยู่ มาแม่ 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 โอ้ เห็นบ่พุ้น <laughs> เพิ่นเห็นจ้าพุ้น มาแล้วจ้า มาแล้ว เห็นบ่พุ้น มา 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 ผู้ใดอยากกินน่ะ มาเด้อ มาเด้อ เห็นบ่พุ้นน่ะจ้า เห็นบ่พุ้นน่ะ <laughs> พุ้นน่ะ มา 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 พุ้นน่ะ เห็นบ่พุ้นน่ะ เห็นบ่ มาแล้ว มาแล้ว มา มา เห็นบ่พุ้นน่ะ มาแล้วจ้าพุ้น กำลังบินมาแล้วพุ้น พุ้น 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 บินขึ้นมา ขึ้นมา บินขึ้นมา มา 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 มาเอา เห็นบ่พุ้นน่ะ อ้าปากซะๆ มาเอา ใกล้ๆ นี่มาเอาเร็วๆ เห็นบ่พุ้นน่ะ อยากบ่พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ สีงามๆ จ้ะ พุ้นน่ะ ห่าน พุ้นน่ะ เห็นบ่พุ้นน่ะ เอ้า อย่าหนวกหู อย่าทะเลาะกัน พุ้น พุ้น อย่าทะเลาะกัน อย่าทะเลาะกัน มา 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 พุ้น มา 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 พุ้นน่ะ เนาะ พุ้นน่ะ เอาเธอน่ะมาพี้ มาเถอะแม่ อันนั้นน่ะ เห็นบ่ เพิ่นฮ้อง เห็นบ่น่ะ อันจิ๊ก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  นั่นคือจั่งกันตัวนี่ เห็นบ่น่ะจ้ะ หัวขาวๆ นี่ มา พุ้นน่ะ อย่าทะเลาะกัน อย่าทะเลาะกัน อาจารย์เนาะ เดี๋ยวสิตั้งกล้องเด้อ มา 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 <laughs> มาเถอะแม่เธอ เอาไปพุ้นน่ะ อย่าทะเลาะกัน โอ้ พุ้นน่ะ อันตัวขาวๆ หน่อยๆ เอาไปทะเลาะกัน เอา <laughs> เห็นบ่จ้ะ พุ้น น้อยๆ ก็ดัง อิ๊ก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  อย่าทะเลาะกัน อย่าทะเลาะกัน โอ้ย ทางหลังจอยนี่จะก็เต็มสับหลาบอยู่ เอ้า เห็นบ่จ้า เห็นบ่พุ้นน่ะ เอ้ย พุ้นน่ะ จอยสิจับกล้อง บ่เห็นว่าเพิ่นนั่นอยู่ทางใดกันแน่ พวกเจ้าสิเห็นตั้งแต่หม่องขนมปังจอย เป็นหยัง พุ้น เอาไปทะเลาะเขา <coughs> เห็นบ่จ้า สับหลาบอยู่พุ้น พุ้นน่ะ ทะเลาะไล่กัน อะไรจ๊ะ มา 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 พุ้นน่ะจ้ะ ห่าน เห็นบ่พุ้นน่ะ ทางหลังจอยพี้ พุ้นน่ะจ้ะ พุ้น เอาเธอ <coughs> เอา มันแย่แล่นมา ฉันกินนำแน่ เพิ่นว่า เอ้า โดดรับ เอาเร็วๆ นะแม่ แล้วมันจะสิบ่ทันเขา เออ อย่าทะเลาะกัน <laughs> เอาเถอะนะ เอา ขนมอะเต็มปากอยู่ เอาบ่น่ะ เร็วๆ ก็บ่เอาล่ะ บ่ต้องย้าน พุ้นน่ะจ้ะ อุ้ย มื้อนี้พามาเบิ่ง พุ้นน่ะจ้ะ น้อยๆ แน่ๆ เห็นบ่พุ้นน่ะ เอา อย่าทะเลาะกัน เบิ่ง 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 บ่าวส่ำน้อยไปทะเลาะกัน <coughs> มื้อนี้มัน <coughs> โอ้ โทษจ้ะ คอแหบ คอแห้ง กิน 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 เอา เอา อันหัวขาวๆ หน่อยๆ เพิ่นฮ้อง เอา เต็มปากอยู่พุ้นเธอน่ะ มายืนต่อหน้าจ้ะ เอา พุ้นน่ะ สีงามงามจ้ะเป็ดแหม อย่าทะเลาะกัน อย่าทะเลาะกัน เอา เอาซั่น เอา ทางนี้ก็อยากกิน เอา โอ้โห แม่นแต่ว่า เอา แม่นแต่ว่าจอย เจอแต่เจ้าบ่ม่วน พากัน จ้า เห็นบ่ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ กำลังย่างกัน น้ำ ย่างทั้งน้ำมาพุ้นน่ะจ้ะ ย่างต่อกันมา อย่าไปทะเลาะกัน <laughs> ย่าง เป็นย่างนำก้นจอยมาจ้ะ เอา เอาน่ะ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะจ้ะ พุ้นน่ะ ลาบ ลาบมาพุ้น เอากินสิจ้ะ ย้อนแสงนะจ้ะ ต้องขอโทษขออภัย พุ้นน่ะ ฮู้แต่เด้ คันเฮาเอาขนมปัง เอาแนวมาให้เพิ่นกิน เพิ่นสิเห็นโลด พุ้น นี่พามาเบิ่งเป็ดเด้อจ้าเด้อ กระเทียมเก็บมาหลายๆ กินนำบ่ทัน กินใกล้สิหมดแล้วล่ะ อันเทิงเอาไปแจกหมู่เวียดนามนำจ้ะ พุ้นน่ะงามคักหลาย เอ้า <laughs> สีสันเพิ่นงามๆ เนาะจ้ะเนาะ พุ้นน่ะ ชะเง้อคอเบิ่ง ไปๆ จอยสิพาไปย่างไปเบิ่งทางพุ้นก่อน <coughs> มาเด้อ มาเด้อ พวกเจ้าพอแค่นี้ก่อน ฉันสิพาไปทางพุ้นจ้ะ พาย่างไปเบิ่งทางอื่นเนาะ ฮ้อน ฮ้อนดังๆ ได้หน่อยๆ มาจ้ะ พามาเบิ่งธรรมชาติ น้ำนั่น อันนี้บ้านเองยังเป็นน้ำแข็งอยู่จ้ะ บ้านได้ละลาย พุ้นน่ะ จอยสิพาย่างไปเบิ่งทางพุ้น นี่ก็ชมธรรมชาติไปเนาะจ้ะเนาะ ถ่ายพี่สุซานมาซะก่อน เดี๋ยวสิพาไปอัน เก็บหอยแมงภู่กับเก็บผัก พร้อมกันไปหลายๆ คนมันจั่งม่วนนะจ๊ะ ชมธรรมชาติ ชมธรรมชาติไปก่อน อยู่หั่นล่ะ พวกเธอบ่ต้องมา พุ้นนะจ๊ะ บ่มีเห็ดดอกนั่น จอยย่างเข้าไปเบิ่งมาแล้ว พี้จ้า มาเบิ่งพี้ เห็นบ่นี่ ไม้กำลังปลงสับหลาบอยู่จ้ะ พุ้นน่ะ ไม้ก็สวยก็งาม นะ งามหมดจ้ะ เห็นบ่ เป็นกอ เป็นกอสับหลาบอยู่ ช่วงนี้กำลังขึ้นจ้ะ นะ สวยงามคักหลาย เต็มป่าอยู่พุ้น ขาวไปหมด ไป พาไปทางพุ้น มาย่างชมธรรมชาติกับจอย โอ้ พุ้นน่ะ ทางพุ้นก็มีอยู่พุ้น มา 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 สิเอาขนมปังไปแจกเด็กน้อยกำพร้า ฝั่งทางพุ้น บ่อน้ำสองบ่อสามบ่อ เนี่ยจ้า คนก็มาออกกำลังกายดีๆ เด้ คนเขาเจ้ามาแล่นเนาะจ้ะเนาะ แฮ่งอากาศดีๆ ซะล่ะ โอ้ พุ้นน่ะ มาทางพี้ ทางพี้ เขาเจ้าเอา โอ้ เขาเจ้าเอาขนมมาให้เพิ่นกิน ไป ไป เดี๋ยวจอยสิพาไปเบิ่งทางพุ้น พุ้นน่ะจ้ะ โอ้ ห่านบ่ทางพุ้น มีห่านบ่คะ อันตัวห่านหรือตัวเอียงสเวน ทั้งเป็ดทั้งนกขาว นี่จ้ะ พามาเบิ่งธรรมชาติมื้อนี้เนาะ โอ้ พุ้นน่ะจ้ะ บินขาวสับลาบอยู่พุ้น พุ้นน่ะ ตัวห่านหรือตัวหงส์พุ้น ตัวขนยาวๆ จึงพุ้นจ้ะ พุ้น ผู้บ่าวผู้สาวพุ้น เห็นบ่จ้ะ เขาเจ้าก็ให้อาหารคือกันดัง สับลาบอยู่ พุ้นน่ะ ซูมจักบาทกันเด้อจ้ะเด้อ ซูมก็ซูมโพดซูมโพนะจ้า <laughs> งามคักเนาะ ธรรมชาติรอบข้าง ไปจ้ะ อ๋อ มาเบิ่งหงส์จ้ะ หงส์ พุ้นน่ะ ไห เขาเจ้าซื้อขนมปังมาให้คือกันจ้ะ
Den sidder der nu.
Den ligger der ovenpå den, kan du se det? På den der over til højre. Der på fanehalen.
ทางเขาเจ้าบอก
Jeg kom til at ramme den lige der.
Hov, hov, hov. Ej, nu faldt den ned.
Åh, for søren også.
Så går vi lidt væk, så du ikke falder i. Det har jeg simpelthen ikke.
Råd til.
Nej, jeg har ikke råd til det, og jeg har simpelthen ikke tid til det. Prøv at tænke,
ยืนดีๆ เพิ่นย้านนั่นลูกเพิ่นตกน้ำจ้ะ
Det går da ikke.
หงส์สองผัวเมียนี่
Ja, men det smager vidunderligt.
Ja, ja.
Ikke at nogen har video af det.
ทะเลาะกัน ซุมขาวๆ ทางพุ้นสงสัยสิอิ่มจ้ะ หงส์สองตัวนี้งามขนาด โอ้ล่ะ น้ำบ่ทันได้ละลายปานใดเนาะจ้ะเด้อ
Det kunne godt tyde på, at de måske har fået mad. Eller hvad? Eller er det fuglene, der gør, at de er så...
De gik og så nogle, de har overhovedet ikke fået mad.
Åh, der kom lige mågen og tog det lige foran den.
Ej, hvor synd.
Ja, det var rigtig synd for den. Så kommer der en måge igen og tager det. Du må kaste lidt længere. Ej,
hvad er der med dig? Hallo, det er jo sjovt, det der.
Åh, det var ellers godt flot kast, det der, Olli.
Ja, jeg prøvede.
Ja, det gjorde du. Prøv igen.
Kom gang, nu fik den en. Jeg skal mulle. Nu fik jeg lige en.
Nu se, der kommer også to helt alene derovre.
เบิ่งผู้บ่าวกับผู้สาวคู่นี้จ้ะ เอ้ย ว่าสิ Det kan jeg godt lide, hva'? เด็กน้อยเพิ่นโยนขนมปังให้จ้ะ Jeg siger, du giver dem bare mad. Det kan jeg godt lide at spise. Pas på, ikke? Du skal ikke falde i vand. เด็กน้อย <laughs> เพิ่นได้ยินจ้ะว่าเธอเว้าหยัง เพิ่นแม่น <laughs> อันตัวขาวๆ นั่นฉลาดเด้อจ้ะ เดี๋ยวเขาโยนแนวกินลงไปเพิ่นบินลัดแนวกินเลย
Mere bøj.
คอแหบคอแห้งจ้ะ พ่อแม่พี่น้องจ้ะ จอยสิพาไปทางพุ้น จักหน่อยเพิ่นเห็นจอยถือกล้องเพิ่นก็อยากกันนะ <laughs> แล้วมาส่องเบิ่ง เธออย่ามาเข้ากล้องฉันเถาะ เดี๋ยวพ่อแม่เธอสิปล่อยฉัน ลูกหลา ไปจ้ะ จอยสิพาไปเบิ่งทางพุ้น มาแล้วจ้ะ พุ้น เพิ่นฮู้ว่าเฮาเอาแนวกินมา เพิ่นมาแล้วพุ้น พุ้น เห็นบ่พุ้น พุ้นน่ะ มาแล้ว นี่น่ะ เห็นบ่พุ้นน่ะ <laughs> เห็นบ่ พวกเธอเห็นบ่ เขาเอาแนวกินมาน่ะ เอา นี่น่ะ อย่าทะเลาะกัน โอ้ มักทะเลาะกัน อ่ะ บ่ได้เบิ่งดีดอกจ้าเอ้ย อ่ะ เธอกินเนี่ยนางงาม เอา ห่านสองตัวเนี่ย ไป เอา หน่อย ไป หัวขาวๆ หน่อยๆ ฮ้องดังๆ นั่น เอา เธอนี่ จักมันทะเลาะอีหยังกัน นี่แหละ อันหัวขาวๆ หน่อยๆ เป็นอันฮ้องดังๆ นั่น เอาไป โอ้ สิหมดแล้วเธอ มาช้าไปแล้ว นะจ๊ะ ทะเลาะกัน ไปทางพุ้น ฮ้องดังดัง ตัวน้อยๆ นั่นหัวขาวๆ นี่ ดำๆ หัวขาวๆ นี่ โอ้ ทะเลาะกัน ได้กินแซ่บ <laughs> มื้อนี้เนาะพวกเจ้า พวกเจ้าสิได้กินแซ่บบ่คะ เอา เธอมาเอา คำ ค่ะ กินแม่จ้า กินแม่ ฉันบ่เฮ็ดหยังเธอดอก ฉันซื้อแนวกินมาให้เธอกินเด้อ ไป โอ้ย อย่ากล้อง อ้าว กล้องเอ้ย พุ้นนะจ๊ะ มึงตัวนี้ ยืนอยู่ข้างๆ จอย กินแล้วไปนะ มากินทำไมขนมปังเธอน่ะ ฉันบ่หยังเธอดอก ฉันสิไปละ ไปจ้ะ โอ้ย มาเสียงดังแท้เธอ คู่ฟอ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 อยู่ ผู้ใดสิไปจีบผู้สาวเธอคะ เด็กน้อย ใช่น้อยกำลังม่วนกำลังมัน ไปละจ้า พาออกแล้ว อู้ ใส่รองเท้าขาวมา มาลุยขี้ตม ดินมันจะลมไหมจ๊ะ ชมธรรมชาติบรรยากาศ สินพากันกินหญ้าอยู่ ฝั่งทางพุ้นจอยบ่ได้เอาอาหารไปให้ โอ้ พุ้นน่ะ <laughs> ทางพุ้นมาแล้ว ทางพุ้นเอาอาหารมาให้แล้ว กำลังกินเต็ม เดี๋ยวไปเบิ่งอีกเนาะจ้ะเนาะ พุ้นจ้ะ กำลังกินกันอยู่พุ้น ฟังเสียงเพิ่นฮ้อง ตัวน้อยๆ น่ะเสียงฮ้องดังดังเลยน้อยๆ อันหัวแดงๆ เบิ่งทางพี้จ้ะ เบิ่งเขาเจ้าไป <laughs> เพิ่นเรียกว่าจะเอาทะเลาะกัน เอาไล่กัน ไปลงน้ำไป เนี่ย จ้ะ ต้นไม้บรรยากาศเนาะ เจ้าก่อนมาให้ แม่นหยังคะ เพิ่นนึกว่าจะสิเอาแนวกินมาให้เพิ่น แสดงว่าอันนี้เขาบ่ค่อยมักกิน เป็ดเมินหรือเพิ่นพากันอิ่มแล้ว พุ้น โยนไปบักหลายๆ ก็บ่ค่อยกิน แต่ว่าสิอิ่มแล้ว เบิ่งแล้วก็เพลินหูเพลินตาดีเนาะจ้ะเนาะ เห็นแล้วก็อากาศหนาวเย็น คนก็ยังซื้อขนมปังมาให้เพิ่นกินอยู่ เป็ดก็มีความสุขเพราะเป็ด ห่านก็เพราะห่าน หงส์ก็เพราะหงส์ พุ้น ไปแล้วจ้ะพ่อแม่พี่น้อง คลิปนี้ก็จะกะสิฝากไว้ส่ำนี้ละจ้ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคือเก่าเด้อจ้ะเด้อ กราบขอบพระคุณทุกกำลังใจทุกการติดตามจ้า มาทางจอยแล้ว ว่าสิไปบ่ได้ไปเด้อพ่อแม่พี่น้อง เพิ่นมาทางจอย เบิ่งเพิ่นไล่กัน เพิ่นนึกว่าจอยสิเอาหยังให้เพิ่นกินอยู่พุ้น ฉันบ่มีดอกจ้า ฉันหมดแล้ว เมื่อกี้เงียบเพราะว่ามีอันห่านอีกตัวสองตัวเพิ่นย่างเข้ามาใกล้จอย จอยก็สิอวยกล้องก็ย้านเพิ่นตื่น ก็เลยยืนบ่ปากบ่ติงจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า <laughs> ยืนบ่ปากบ่ติง ย้านนกย้านเป็ดตื่น ย้านเขาบินหนี เว้าเสียงดังบ่ได้พ่อแม่พี่น้องจ้า <laughs> จ้า ไปแล้วจ้า